สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะพามาชมโฮมออฟฟิศหลังนี้เลยค่ะ เป็นโฮมออฟฟิศที่อยู่ในโครงการ Arcadia Office at Home ค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนร่มเกล้า1ค่ะ เป็นโฮมออฟฟิศนะคะที่มีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ โครงการนี้นะคะอยู่ใกล้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ ในส่วนของการเดินทางนะคะ เราสามารถมาทาง Airport Link นะคะ สถานีลาดกระบัง หรือถ้ามาทางรถนะคะ ก็คือสามารถมาทางมอเตอร์เวย์นะคะ โดยสังเกตที่ป้ายสุวรรณภูมินะคะ เราจะใช้ทางออกที่ 3 นะคะ เพื่อเข้าสู่ถนนร่มเกล้าค่ะ หรือว่ามาทางลาดกระบังนะคะ ก็คือเราจะเลี้ยวซ้ายทางแยกลาดกระบังนะคะ เพื่อมาถนนร่มเกล้าค่ะ เมื่อเรามาตามทางนะคะ เราก็จะสังเกตที่ป้ายของชลบุรีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการชิดซ้ายนะคะ เพื่อมาทางขนานค่ะ เมื่อเจอป้ายทางขนานนะคะ เราก็จะสังเกตป้ายทางขนานมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาตามทางนะคะ ขับขึ้นสะพานมาได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงจุดนี้นะคะ มันจะเป็นจุดเดียวกับทางมา ถ้าเรามาจากทางมอเตอร์เวย์ค่ะ เราก็จะมาถึงจุดนี้เหมือนกัน แล้วเราก็ทำการยูเทิร์นนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการชิดซ้ายนะคะ เบี่ยงมาทางซ้ายได้เลยค่ะ โดยโครงการนะคะจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ เมื่อผ่านทางป้อมรปภ.มาแล้วนะคะ ก็เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาในซอยแรกเลยค่ะ บ้านของเรานะคะจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ โดยโฮมออฟฟิศหลังนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ชั้นนะคะ พื้นที่ทั้งหมด 26.6 ตารางวา 2 ห้องนอน 5 ห้องน้ำค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องโถงของชั้นที่ 1 ค่ะ แล้วก็มีการต่อเติมด้านหลังนะคะ ทำเป็นห้องครัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ชั้นที่ 2 ค่ะ ในส่วนห้องโถงของชั้นที่ 2 นะคะ ต่อมานะคะเป็นชั้นที่ 3 ค่ะ ในทุกๆชั้นนะคะ ทางเจ้าของจะทำการต่อเติมด้านหลังไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นชั้นที่ 4 ค่ะ บนชั้นที่ 4 นี้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องนอนที่ 1 ค่ะ แล้วก็ห้องนอนที่ 2 ค่ะ แล้วก็ทางเจ้าของนะคะ ได้ทำการต่อเติมเพิ่มไว้อีก 1 ห้องนะคะ เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ วิวโล่งมากเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหลังนะคะ อันนี้คือเป็นส่วนที่ทางเจ้าของเขาต่อเติมไว้นะคะ โครงการนี้นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมีเดอะพาซิโอลาดกระบังนะคะ แล้วก็โรบินสันลาดกระบังค่ะสำหรับสถาบันการศึกษานะคะ ก็จะอยู่ใกล้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้าค่ะ
มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาเบอร์ที่โชว์อยู่นี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ